รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่มาแรงและสุดฮิตที่สุดในตอนนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ พี พี วี ขนาดใหญ่คันนี้เลยค่ะ Isuzu MU-X เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาแรงที่สุดแล้วนะ ปี สิบเจ็ด คันนี้มาในราคาสุดพิเศษเหมือนกันประหยัดไปหลายแสนเลยคันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดได้เต็มจัดได้เกินฟรีดาวน์เรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงกฤษฎากู๊ดคาร์ออกรถศูนย์บาทแน่นอนนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ ส่วนคันนี้มีชุดแต่งมารอบคันด้านล่างของเขาก็จะเป็นชุดแต่งนะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ มีโครเมียมครอบมาเรียบร้อยนะคะ สวยหรูดูแพงดีไซน์มานะคะ ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น คันนี้ล้อเขาเป็นแม็กค่อนข้างใหญ่นะ คันนี้ขอบ สิบแปด นะคะ เป็นตัวยกสูงแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะคะ มีบันไดข้างมาให้นะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้เรียกได้ว่ารถที่ใช้งานรถครอบครัวใช้งานได้จริง ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างมานี่โครเมียมนะคะ ทั้งแผงมาเลยนะ อันนี้เขาให้มาค่อนข้างคุ้มค่าและคุ้มค่าในส่วนของราคาด้วยนะคะ ตัวจับเป็นโครเมียม ขอบยางเรียกได้ว่าสมบูรณ์นะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ชุดแต่งรอบคันที่ว่านะ คันนี้ก็ติดสปอยเลอร์ด้านบนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โลโก้นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะ ไฟดวงเดิมนะคะ โครเมียมที่สำคัญมีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ อันนี้ปี สิบเจ็ด นะคะ ก็จะนี่เลยจะมีโลโก้แบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ ที่เป็นรุ่นปี สิบเจ็ด นะคะ ครบรอบ หกสิบ ปี Isuzu ของเขานะ มาในส่วนของด้านหลังได้เปิดให้ดูดีกว่าว่ากว้างแค่ไหน คันนี้นะคะ บอกได้เลยรถสวยรถเดิมมากๆนะคะน็อตไม่มีใครขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยคันนี้กล้าการันตีเลยนะคะ รถสวยมากๆ ได้ไปนะคะ บอกเลยคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ เบาะด้านหลังของเขานะคะ แถว สาม แถว สอง นะคะ พับเบาะได้หมดนะ แถวหลังของเขาตรงนี้นะคะ พับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ อ่า เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ บอกแล้วว่ายกสูงแค่ไหนก็ขึ้นลงสะดวกนะคะ อันนี้ภายในของเขาค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะ จะเป็นสีดำตัดกับสีเบจสีครีมนะคะ ในตัวรถเนาะ ฟังก์ชันของเขานะคะ เป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ มีกล้องมองหลังมานะคะ อันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เมนูฟังก์ชันนะคะ วิทยุอะไรก็ใช้งานได้ปกติ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ อันนี้ก็ให้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เบาะไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะ เดี๋ยวไอพาไปดู อันนี้ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ เอ่อ ช่องเก็บของ อันนี้ก็ปกตินะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะเรียบร้อยแค่ไหนไปดูกันค่ะปะมันนั่งสบายมากเลยนะคะ อันนี้ใครที่หารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานอยู่นะคะ ขนคนขนของราคาสุดประหยัดแบบนี้นะคะ ประหยัดไปหลายแสนเลยแหละเนาะ เราก็มาดูในส่วนของด้านบนดีกว่า คันนี้เขาก็จะมีจอกลางมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ เดิมๆเลยนะที่ได้มามีช่องปรับแอร์นะคะสองฝั่งนะแล้วก็จะมีด้านหลังด้วยนะคะแอร์สี่มุมเลยนะคะใครที่สนใจนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะหรือว่าอยากเข้ามาชมรถนะคะเข้ามาได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจรถ เอส ยู วี พี พี วี นะคะหรือว่ารถประเภทอื่นๆนะคะโชว์รูมของเราตอนนี้มีรถให้เลือกมากกว่าเจ็ดร้อยคันก็ฝากไว้ด้วยค่ะฝาก Isuzu MU-X คันนี้ไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย